น้องชายส่งไลน์มาว่าเพลงใหม่ของ BNK เป็นเพลงหมอลำว่ะ พอลองฟังแล้ว เออ นี่มันโคตรหมอลำเลยนะเนี่ย ฮะ เพลงอะไรนะ
โดดิดง โดดิดงโดดิโดดิโดดิดง
อ๋อ ฟังแล้วเป็นไงอ่ะ คือเพลงหมอลำของ BNK เพลงนี้เนี่ยดีจังเลยนะ ให้ความรู้สึกไทยป๊อปดีอ่ะ คือเพลงมันดูเรื่อยๆอ่ะ แต่ฟังแล้วจิตใจปลอดโปร่งดี โอ้โห เพลงใหม่ของ BNK เพลงนี้ถึงจังหวะดนตรีจะเหมือนเพลงพื้นบ้านก็เหอะ แต่ตอนเนี้ยเสพติดแล้วอ่ะ ตายแล้ว ฟังเพลงนี้จนติดเป็นนิสัยแล้วอ่ะ อ๋อ เสพติดกันแล้วสินะ คืองี้ไอการเอา2 culture ที่แตกต่างกันมากๆ อย่าง BNK48 วงไอดอลญี่ปุ่นมา cross over กับไทบ้าน The Series อีสานบ้านเราเนี่ย ก็นับว่าเป็นแนวที่ฉีกไปจากเดิมมากมายนะครับ จนกระทั่งเขาก็คลอดเพลงสไตล์อีสานที่ให้เด็กไอดอลมาร้อง เป็นเพลงที่มีชื่อว่าโดดดิด่ง จนทำให้ไม่ใช่แค่ชาวไทยเท่านั้น ชาวญี่ปุ่นจำนวนไม่น้อยก็รู้สึกสนใจกับเพลงนี้มากพอสมควรเลย เพราะสำหรับชาวประดิบแล้วเนี่ย เพลงลูกทุ่งบ้านเขาก็จะเรียกว่าเองกะ ซึ่งก็จะมีลักษณะแบบนี้
忍と呼ばれたの。
คือจังหวะส่วนใหญ่มันก็จะเป็นแบบช้าๆ รำพันถึงความเศร้าโศกในสไตล์ญี่ปุ่น เนื้อเพลงก็จะเกี่ยวกับชีวิต ความรัก อกหัก สมหวัง ก็ไม่แปลกเลยที่ส่วนใหญ่ก็จะมีแต่เพลงช้า แต่แบบร็อกก็มีนะ
舞い上がり落ちる。
ก็เลยมีคนญี่ปุ่นบางคนที่ตามหาใฝ่หาแสวงหาหลงไหลหลงรักและรู้จักในดนตรีอีสานของไทยมากมาย เพราะมันทั้งมีเอกลักษณ์บวกกับเสน่ห์ที่ไม่เหมือนใคร และยิ่งพอรู้ว่าวงไอดอลน้องสาวจากประเทศตัวเองปล่อยเพลงแบบนี้ออกมาก็ยิ่งหูผึ่งกันเลยนะฮะ เพราะถ้าเอาที่ใกล้เคียงที่สุดที่เขาเคยสัมผัสก็คงจะเป็นอิวาสะมิซากิ อดีต member ของ akb48 ที่เธอมาสายร้องเพลงเองกะหรือลูกทุ่งญี่ปุ่นแบบชัดเจนมากๆ อย่างเช่นคุกกี้เสียงไทยสไตล์ลูกทุ่งแบบนี้
恋するフォーチュンクッキー。
จึงไม่แปลกเลยที่เขาจะสนใจปนดีใจกัน คนญี่ปุ่นบางคนถึงกับเอาเพลงโดดดิด่งนี่แหละมาใช้แนะนำชาวญี่ปุ่นที่ไม่รู้จักให้รู้จักเพลงลูกทุ่งไทยไปเลย อย่างคนนี้ก็ตั้งให้เลยว่าโดดดิด่งก็คือคาวาอี้ลูกทุ่ง หรือที่แปลว่าลูกทุ่งสไตล์น่ารักอะและในส่วนของคนที่พอจะรู้จักสไตล์อีสานอยู่บ้างแล้วเนี่ยก็มีหลากหลายความเห็นเกี่ยวกับการมาโฉมใหม่ครั้งนี้โหกลายเป็นหมอลำไปแล้วสินะ แต่ว่าแนวทางนี้ก็ตลกดีนะ ยอมให้เลยล่ะผมว่าเพลงใหม่ล่าสุดเนี่ยไม่ว่ามันจะเป็นแนวพิณประยุกต์หรือจะเป็นแนวหมอลำหรือจะเป็นลูกทุ่งก็ไม่รู้หรอกนะ แต่ที่แน่ๆมันคือดนตรีของอีสานเลยล่ะโจมตีได้ตรงจุดมากๆเลยนะเนี่ย BNK เฮ้ย อันนี้เป็น original ของฝั่งไทยหรือเปล่านะ ตอนนี้มีความรู้สึก2อย่างก็คือ เพลงเนี้ยดีมาก และก็อีกความรู้สึกก็คือ วงน้องสาวต่างประเทศที่ผมใฝ่หา มันต้องแบบนี้นี่แหละ เพลงนี้เนี่ยมีความเป็นไทยมากๆเลยนะครับ คือฟังแล้วอ่ะผมอยากจะนั่งรถทัวร์ไปอุดรธานี แล้วก็เปิดเพลงนี้ให้มันดังๆ ให้มันทะลุหน้าต่างออกมาเลยอ่ะ อยากทำตอนนี้เลยครับ ทีนี้ถ้าเกิดจะพูดถึง MV เนี่ย เอาจริงๆผมก็ไม่รู้จะคอมเมนต์อะไรเหมือนกัน เพราะว่ามันเป็นเพลงประกอบหนัง MV มันก็คือเอาพวก footage ต่างๆ จากหนังมาผสมผสมกับพวกน้องๆ member เต้นไปเต้นมา เรียกว่าง่ายๆ สบายๆ จบๆ เลย ไม่ต้องมีอะไรเยอะ คนญี่ปุ่นก็เลยพูดถึง MV แค่ว่าเนื่องจาก setting มันเป็นอีสานอีสานน่ะ เพราะงั้นคำพูดสุดท้ายแทนที่จะพูดว่า
ไปดูหนังกันค่ะ
ก็อยากให้พูดว่าไปนำกันเด้อจ้า จังเลย แล้วคือเพลงนี้ก็มี center คนเดียวนะครับ แต่ดูไปดูมามันก็คล้ายๆ center คู่อยู่เหมือนกันนะ โดยคนซ้ายก็คือน้องเนยการทีลาผัวข้าชื่อมิลิน วัชระทัศนกุล และคนขวาน้องน้ำหนึ่งมิลินรักเราไม่สิ้นหรอกนะการทีลาดอกเทียน center จริง ๆของเพลงนี้ ก็ต้องบอกเลยว่าน้องน้ำหนึ่งนี่ทั้งดูดีดูเด่นดูเป๊ะดูเข้ากันดูเหมาะสมดูเลิศเลอกับเพลงนี้เป็นอย่างมาก ราวกับเกิดมาเพื่อเพลงนี้ยังไงอย่างนั้น เพราะว่าทั้งเสียงร้องแล้วก็บรรยากาศของเพลงนี้เนี่ยเข้ากับน้ำหนึ่งจังมากเลยนะ ฉันก็แอบอยากรู้เหมือนกันนะว่า คนที่ไม่รู้จักประเทศไทยเลย มาเห็นเพลงนี้แล้วจะรู้สึกแปลกไหมนะ แล้วน้ำหนึ่งเนี่ยอาจจะเป็นไปได้ว่าน้องอยู่ในคามิเซเว่นแล้วหรือเปล่านะช่วงนี้น้องน้ำหนึ่งดูมีพลังมากเลยนะครับ ในการเลือกตั้งที่จะถึงนี้ น้ำหนึ่งอาจจะไปอยู่ในคามิเซเว่นก็ได้นะรอติดตามเลย เฮ้ย เพลงนี้เนี่ยรสนิยมดีจริง ๆ เลยแฮะ เริ่มที่น้ำหนึ่งเลยนะ น้องอ่ะอาจจะอยากทำอะไรแบบนี้มานานแล้วหรือเปล่านะ
ทำไมคุณพี่รู้อะคะคุณพี่วงในล่ะ
ลุคของ member ต่างๆ ก็ดูดี โดยเฉพาะตาแมวของน้ำใสอ่ะนี่มันช่างดึงดูดซะเหลือเกิน มาแนวนี้ก็ไม่เลวเหมือนกันนะ เพราะน่าจะทั้งโคตรดัง แถมยังทำให้อยากดูหนังอีกด้วย โอ้ member คนอื่นๆก็มีแฮะ ไหนๆๆลองดูสิ สีหน้าของปูเป้ในโดดดิด่งเนี่ย ดีจัง ปูเป้จังเนี่ยน่ารักจังเลยนะ ผมก็ไม่รู้จักดาราไทยสักคนเลยนะ แต่ผู้ชายที่ผมยาวๆ มีเคราและใส่ชุดแดงเนี่ยดูดีเลยแฮะ คือพยายามทำตัวเฉยๆแต่กลับกันน่ะผมว่าแม่งโคตรเท่ละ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 ลี ได้เหรอวะ ส่วนในเรื่องของ costume นี่ก็ถ้ามองเผินๆก็สวยงามตามสไตล์นะครับ แต่ถ้าเกิดมองลึกลงไปก็จะพบว่ามีการนำลวดลายงานจักสานต่างๆของทางภาคอีสานมาใช้ในการออกแบบอีกด้วย แต่สำหรับคนญี่ปุ่นก็คงไม่ทราบลึกขนาดนั้น คอมเมนต์ก็เลยเป็นแนวๆทั่วๆไป ชุดนี้เนี่ยตรงช่วงคอแล้วก็ไหล่นี่น่ารักมากเลยนะ สีก็สวยด้วย ผมว่าชุดมันเหมือนเพลง Hadashi de Summer ของโนกิซากะ46 โดยบังเอิญเลยฮะ ไอการที่ costume เป็นสไตล์ AKB Idol เนี่ย แต่ก็ไปเต้นแล้วก็ดิ้นกันในชนบทของไทยนี่มันโคตร surreal เลยนะ แล้วก็ รอยยิ้มของไข่มุกจังนี่ยิงเข้าที่หัวใจของผมเต็มๆ ทีนี้เราลองมาพูดถึงเรื่องชื่อของเพลงกันบ้างอะไรบ้าง โดยคำว่าโดดดีดงในภาษาอีสานจะมีความหมายคือเวลาเราไล่เสียงทำนองพิณเครื่องดนตรีของอีสานด้วยปากเนี่ยเราก็จะออกเสียงเป็นจังหวะโดดดีดงโดดดีดงอะไรประมาณนี้นะฮะเอาจริงๆเราอาจจะเคยได้ยินคำนี้มาจากเพลงนี้แล้วก็ได้
รำวงรำวงดาวดาวดาวใดดาวใดดิ่งดีดง
ทีนี้สำหรับคนญี่ปุ่นต่อให้รู้ภาษาไทยก็ไม่ใช่เรื่องง่ายแน่ๆที่จะรู้ความหมายที่แท้จริงของมัน ชื่อเพลงนี้เนี่ยลองใช้ Google Translate แล้วมันแปลว่า jump in ที่แปลว่ากระโดดอะซึ่งตอนท่อนฮุกทุกคนก็กระโดดด้วยก็เข้ากันดีนะฉันลองเอาคำว่าโดดดีดงไปแปล Google ดูมันได้คำว่า jumping ที่แปลว่ากระโดดอะแล้วท่าเต้นของ member ก็กระโดดกันจริงๆเพราะงั้นคำว่าโดดดีดงก็น่าจะเป็นเสียงประมาณว่าเฮ้ยโดดกันเถอะประมาณนั้นนะคะความหมายของชื่อเพลงโดดดีดงเนี่ยก็คือเป็นภาษาถิ่นของภาคอีสานที่เป็นการแสดงจังหวะที่ทำให้คุณรู้สึกอยากเต้นถ้าเทียบกับภาษาญี่ปุ่นแล้วก็โดดดีดงก็คงจะประมาณ
どんどんぴょんぴょん。
นั้นนะคืองี้ขอนิดนึงไอ้ที่เขาพูดว่า
どんどんぴょんぴょん。
ไอ้คำว่าดงดงเนี่ยมันเป็นคำเลียนเสียงที่เกิดจากธรรมชาติในภาษาญี่ปุ่นก็คือกิองโกะตัวอย่างเช่นคำว่าซาซาที่เป็นเสียงฝนตกหรือเป็นเสียงซ่าในวิทยุโทรทัศน์ส่วนคำว่าดงดงจะเป็นเสียงแบบทุบตีประมาณแบบตุบตุบตึกตึกอย่างเช่นเสียงตีกลองถ้าในเพลงโดดดีดงน่าจะหมายถึงเสียง
โดดิดง
ตรงจังหวะที่กระโดดส่วนอีกคำก็คือเปียงเปียงคำนี้ก็เป็นคำเลียนเสียงสภาพสภาวะภาษาญี่ปุ่นก็คือกิไตโกะอย่างเช่นคำว่าคิระคิระที่แปลว่าระยิบระยับซึ่งไอ้เปียงเปียงเนี่ยมันเป็นเสียงการกระโดดสั้นๆอย่างเช่นพวกกระต่ายกระโดดหรือกบกระโดดเพราะงั้นคำว่าโดดดีดงถ้าเทียบกับภาษาญี่ปุ่นก็คือกิองโกะคำเลียนเสียงเพราะมันมาจากเสียงพิณนั่นเองแต่คนญี่ปุ่นมองว่ามันเป็นการกระโดดดึงๆตามจังหวะไปแทนแต่จริงๆถ้ามองแบบแยกพยางค์เป็นโดดดิดงในภาษาอีสานโดดก็คือการกระโดดดิไม่มีความหมายส่วนดงจะแปลว่าอาการกระเด็นเด้งอย่างเช่นโดดดงดงหมายความว่ากระโดดดึงดึงก็ถือว่าคล้ายๆความหมายที่คนญี่ปุ่นเขาตีความไว้เหมือนกันนะแล้วคือเพลงนี้ได้รับการยอมรับและสนใจมากขนาดนี้ในเรื่องของการนำไปแสดงที่ญี่ปุ่นก็เฮ้ยเพลงลูกทุ่งของ BNK มาแล้วว่ะนี่โจมตีได้ตรงจุดมากเลยนะเพลงแบบเนี้ยถ้าเอาไปแสดงในคอนเสิร์ตแล้วก็แม่งต้องโคตรมันอะอยากเห็นเพลงนี้ในงานไทยเฟสของญี่ปุ่นจังตอนนี้ผมฟังเพลงอีสานแท้ๆเพลงนี้จนมึนหัวไปหมดเลยครับให้ตายสิ BNK เนี่ยควรจะทำเพลงไทยอีสานออกมาเยอะกว่านี้นะกลับกันนี่คิดว่าน่าจะดังที่ญี่ปุ่นเลยล่ะผมว่าเพลงนี้มันมีเวทมนต์แปลกๆอยู่นะโดยเฉพาะท่อนฮุกอะเมื่อวานนั่งฟังไปตั้งหลายรอบ AKB มึงเอาเพลงนี้ไป cover เลยนะแต่ถ้าเกิดเราอยากให้ชาวญี่ปุ่นเขาอินเพลงมากกว่านี้สงสัยจะต้องเพลงใหม่เพลงเนี้ยน่ารักจังแถมดนตรีก็ไทยไทยแต่ร้องเร็วกันเหลือเกินอะอยากให้ใส่ซับอังกฤษหรือไม่ก็ภาษาญี่ปุ่นมาให้จังเลยนะซึ่งที่เขาพูดก็พอเข้าใจความรู้สึกนะครับเพราะว่ามีบางคนฟังจาก
โดดิดง
ดอเด็กไปเป็นโลลิลง โลลิโลลิโลลิลงผมว่านี่มันเป็นเพลงที่ยังหลงเหลืออยู่ในหูของคุณได้เลยล่ะแม้แต่ไอท่อนชาลีลาลีลาลีลาเนี่ยต่อให้คุณไม่รู้จักภาษาไทยก็เถอะมันก็ติดหูอยู่ดีแหละนะและไม่ใช่แค่โอตะวงพี่เท่านั้นขนาดโอตะชาวญี่ปุ่นของ JKT48 วงน้องสาวของอินโดนีเซียก็ยังมองว่าเพลงหมอลำเพลงใหม่ของ BNK นี่2วัน3ล้านวิวแล้วว่าโอ้โหนี่สุดยอดจริงรู้สึกว่า JKT เองก็มีเพลงรีมิกซ์ที่ร้องภาษาถิ่นเหมือน BNK แบบนี้อยู่เหมือนกันนะเฮ้ยแบบเนี้ยเพลงต่อไปของ JKT อ่ะก็ลองทำเพลง original สวนกลับ BNK บ้างด้วยเพลงในสไตล์ที่เรียกว่าดังดุดซึ่งก็เป็นเพลงพื้นเมืองที่ชาวอินโดนีเซียชอบแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่า JKT48 จะรู้สึกกังวลกับความสำเร็จของ BNK บ้างไหมอะนะดังดุดที่ว่าก็คือเพลงลูกทุ่งของประเทศอินโดนีเซียนั่นแหละซึ่งมันก็มีกลิ่นอายของเพลงอินเดียอยู่หน่อยๆเพราะมีการเอาเครื่องดนตรีบางชนิดของอินเดียมาใช้ในส่วนของ JKT48 เพลง original นี่น่าจะยังไม่เคยนะฮะแต่ถ้าเกิดเป็นเพลง cover จากญี่ปุ่นเนี่ยถ้าเอามาทำในเวอร์ชั่นดังดุดก็มีอยู่เหมือนกันแล้วก็ดูได้รับความนิยมใช้ได้อยู่
Saat pintu ku buka bagaikan yang mencinta fortune cookie.
และการที่เพลงโดดดิด่งเนี่ยทั้งดีทั้งติดหูทั้งเข้ากับคนไทยอีสานขนาดนี้จึงทำให้มีคนญี่ปุ่นจำนวนไม่น้อยเขายอมรับและชื่นชมในเส้นทางใหม่นี้มากโห MV 1 ล้านวิวใน10 ชั่วโมงฉันเองก็เผลอเป็นส่วนหนึ่งในการทำให้มันสำเร็จด้วยล่ะนับว่าเป็นความพยายามใหม่เลยที่ทำให้ทำนองดนตรีออกมาโคตรไทยขนาดนี้ปกติแล้วเพลงไอดอลก็จะมีแต่พวกโอตะฟังแต่โดดดิด่งเนี่ยมันเป็นหมอลำที่เป็นวัฒนธรรมไทยดังนั้นเพลงนี้กลุ่มเป้าหมายก็คือประชากรไทยทั้งหมดนี่ยังนับถึงแก๊งที่ออกไปโปรโมทข้างนอกในเมืองที่ทำให้ผู้คนพบเห็นและรู้สึกสนใจได้อีกเพลงที่มันสามารถทั้งร้องได้และเต้นได้เนี่ยมันโคตร match กับ character คนไทยจริงๆโดยปกติอ่ะผมจะไม่ค่อยพยายามแสดงความอิจฉาต่อกลุ่มคนไทยที่อยู่ข้างๆนะแต่พอได้เห็นคอนเทนต์ที่โคตรดีขนาดเนี้ยผมอดอิจฉาคนไทยไม่ได้จริงๆว่ะผมคิดว่าเพลงโดดดิด่งเนี่ยเป็นชิ้นงานที่เป็นแบบไฮบริดแล้วนะโอเคว่าทั้งเพลงและ MV เนี่ยสไตล์ก็คือหมอลำอีสานก็เถอะแต่ว่าทั้งการเต้นสเต็ปการกระโดดเสื้อผ้านี่มันยังมีกลิ่นของ AKB อยู่ทั้งหมดหรือพูดง่ายๆก็คือวงไอดอลญี่ปุ่นที่มาจากเมืองหลวงมาเล่นหมอลำที่อีสานของไทยนั่นก็แปลว่าชาวไทยสนใจกับความแปลกๆของการไฮบริดครั้งนี้หรือเปล่านะถ้าคุณได้ลองไปต่างจังหวัดในไทยแล้วก็ผู้คนเขาก็จะฟังพวกเพลงลูกทุ่งหมอลำผ่านมือถือกันทั้งหมดซึ่งถ้าเกิดคนกลุ่มนั้นน่ะเขาสนใจเพลงโดดดิด่งนี่แล้วก็ยอดวิวมันก็จะขึ้นยาวๆเลยล่ะแต่ว่าแค่ยอดวิวเนี่ยจะให้พวกเขาไปซื้อสินค้าแบบพวกแฟนพันธุ์แท้ก็คงไม่ใช่อะนะเพราะงั้นทำไงรู้มะก็ให้พากันไปดูหนังไงโอ้โหนี่คิดมาได้ดีจริงๆนะปกติแล้วผมไม่ได้ติดตามเพลงลูกทุ่งหรอกนะครับแต่ผมให้ความเคารพเพลงลูกทุ่งมากๆเลยล่ะแต่เพลงเนี้ยมันทำให้หัวใจของผมร้อนรุ่มได้เลยนี่มันเป็นเพลง original ที่มี impact มากที่สุดในทุกกลุ่มเลยนะทั้ง BNK และคนไทยนี่สุดยอดจริงๆสรุปค คร่าวๆก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับความเห็นชาวญี่ปุ่น จริงๆมีอีกเยอะพอสมควรเลย แล้วก็น่าจะยังมีอีกเรื่อยๆด้วย แต่ก็ขอคัดมาเท่านี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวคลิปยาวเกิน และณวันที่ผมกำลังพูดอยู่นี่ยอดวิวของโดดดิดงก็ล่อไป 8 ล้านกว่าวิวแล้วนะครับ เพราะงั้นรออะไรล่ะครับ ก็ไปดูวนต่อครับผม แค่นี้แหละไปละ